เฮ้ยมีเลือดด้วย เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราเจอแผลแบบนี้เราจะทำแผลยังไงกันดีคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำแผลห้ามเลือดกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวิธีการทำแผลห้ามเลือดนะคะ เราก็ต้องรู้จักกับแผลแต่ละประเภทก่อนว่าแผลแต่ละประเภทเนี่ยมีแบบไหนบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยแผลแรกนะคะนั่นก็คือแผลถลอกหรือว่าแผลฟกช้ำนะคะ โดยแผลประเภทนี้เนี่ยจะสามารถพบเจอได้ทั่วไป ถ้าหากว่าเราหกล้ม สะดุดล้มหรือว่ามีอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะเกิดแผลพวกนี้ได้ค่ะ โดยวิธีการดูแลนะคะ ก็เป็นวิธีทั่วไปเลยก็คือทายาปิดพลาสเตอร์นะคะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าแผลของเราเนี่ยมีความผิดปกติเนี่ยก็สามารถไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
รูปแบบแผลต่อไปนะครับก็จะเป็นแผลฉีกขาดนะครับผม โดยแผลฉีกขาดนะครับก็จะเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆ ทั้งการที่ถูกของมีคมบาดและก็การที่อวัยวะเราไปเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะครับผม แผลฉีกขาดนะครับก็จะเป็นแผลที่เนื้อเยื่อเส้นเลือดหรือแม้กระทั่งเส้นประสาทของเราเกิดการฉีกขาดนะครับผม วิธีการดูแลแผลนี้นะครับ เราก็จะใช้ผ้าสะอาดหรือใช้ท็อปก๊อซนะครับผมในการปิดแผลนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าเราใช้ปิดแผลเรียบร้อยแล้วแต่เลือดยังไม่หยุดไหลนะครับ เราก็สามารถใช้ท็อปก๊อซโปะขึ้นไปเพิ่มอีกได้ครับผม และนอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้ EB ในการพันเพื่อยึดตึงไม่ให้แผลมีการเลือดไหลเพิ่มเติมนะครับผม ถ้าทั้งหมดนี้แล้วเลือดยังไหลออกมาอีก เรายังสามารถใช้วิธีการขันชะเนาะได้อีกนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นแผลมีรูนะครับผม แผลที่เป็นรูหรือแผลที่โดนแทงนะครับ ถ้าแผลที่เป็นรูหรือแผลที่โดนแทงทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นจำเป็นต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่ก่อนหน้านั้นวิธีการดูแลแผลนะครับผมก็จะใช้ผ้าสะอาดนะครับในการปิดแผลอุดไว้ไม่ให้เลือดไหลออกมานะครับผม แล้วนอกเหนือจากนี้ถ้ามันมีรอยจ้ำหรือเป็นแผลเลือดออกภายในที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ยังสามารถเอาน้ำแข็งไปใส่ในผ้าสะอาดนะครับ แล้วเอามาประคบเย็นได้นะครับผม นอกเหนือจากนี้นะครับ แผลเป็นรูถ้าแผลนั้นมีวัตถุปักคาไว้อย่างเช่นเป็นมีดหรือเป็นกิ่งไม้อะไรพวกนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการดามไม่ให้วัตถุนั้นหลุดหรือเคลื่อนไปมากกว่านี้นะครับผม โดยวิธีการดามนะครับก็จะมีทั้ง2รูปแบบนะครับผม 1ก็คือแบบแซนด์วิช โดยการเอา EB มาปิดประคบแล้วก็ใช้ EB อีกอันหนึ่งดามไว้นะครับ พันรอบๆให้มันไม่เคลื่อน ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบโดนัทนะครับผม โดยการครอบแผลแล้วก็พันเหมือนกันครับ
สำหรับแผลเปิดที่ทรวงอกนะคะ อาจจะเกิดจากการที่โดนของมีคมค่ะ หรือว่าอาจจะเกิดจากแรงกระแทกอย่างแรงนะคะ จึงทำให้มีการบาดเจ็บที่อวัยวะภายในค่ะ เช่นหัวใจหรือปอดค่ะ วิธีการช่วยเหลือนะคะคือการทำ T-side dressing นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการนำเอาพลาสติกสะอาดนะคะ มาปิดที่บาดแผลค่ะ แล้วก็ติดพลาสเตอร์3ด้านนะคะ ให้มีด้านหนึ่งที่แบบเปิดเอาไว้ค่ะ ซึ่งในช่วงที่หายใจเข้านะคะทำให้ลมไม่สามารถเข้ามาทางบาดแผลได้ค่ะ และในช่วงที่หายใจออกนะคะ สามารถให้ลมที่ค้างอยู่ระบายออกจากบาดแผลได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นบาดแผลที่มีอวัยวะทะลักออกมานะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่โดนยิงหรือโดนแทงค่ะทำให้มีอวัยวะนะคะทะลักออกมาค่ะ ช่วยเหลือโดยการที่นำเอาก๊อซนะคะไปชุบน้ำเกลือค่ะ แล้วก็มาปิดที่แผลที่ทะลักออกมาค่ะ แล้วก็เอาก๊อซแห้งนะคะมาปิดอีกทีนึงค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็สังเกต sign of shock ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคือห้ามดันอวัยวะกลับเข้าไปด้านในโดยเด็ดขาดค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นการดูแลรักษาอวัยวะที่ฉีกขาดหรือว่าหลุดออกมานะคะ อย่างเช่นแขนนี้นะคะ โดยเราจะนำอวัยวะที่ขาดเนี่ยใส่ลงไปในถุงพลาสติกแล้วก็ผูกปากให้เรียบร้อย จากนั้นนำใส่ลงไปในกระติกน้ำแข็งหรือว่าถุงที่มีน้ำแข็งค่ะ โดยเราจะไม่นำอวัยวะที่ขาดเนี่ยแช่ลงไปในน้ำแข็งโดยตรงเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้เซลล์ตายแล้วก็ไม่สามารถนำไปต่อได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำอวัยวะที่อยู่ในน้ำแข็งเนี่ยส่งไปพร้อมกับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาต่อค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในส่วนของ ระยางที่หลุดไปนะคะ เราก็จะทำการดูแลรักษาโดยการพันด้วย EB นะคะ เพื่อเป็นการห้ามเลือดไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการทำแผลห้ามเลือดในแผล laceration หรือว่าแผลฉีกขาดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับ โดยแผลฉีกขาดนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับผมที่เป็นเนื้อเยื่อที่ฉีกขาดออกมานะครับผมวิธีการห้ามเลือดในแผลฉีกขาดนะครับอย่างแรกที่ต้องมีก็คือก๊อซหรือผ้าสะอาดนะครับผมโดยเราจะทำการนำก๊อซเนี่ยแบบแห้งๆเลยนะครับมาปิดบริเวณแผล เพื่อทำการห้ามเลือดก่อนนะครับถ้าหากสังเกตว่าก๊อซนั้นไม่สามารถปิดแผลได้แบบว่า 100% หรือว่าแบบ ยังมีเลือดไหลออกมาอยู่นั้นเราสามารถใช้ก๊อซเพิ่มในการปิดได้นะครับผม โดยที่ก๊อซเก่าที่มีการชุ่มเลือดนะครับเราห้ามเอาออกมานะครับผมเพื่อเป็นการอุดแผลไว้นะครับแล้วเราก็ปิดเพิ่มไปถ้ายังสังเกตอีกว่าแผลนั้นยังมีเลือดไหลออกมาเราสามารถใช้ EB ในการพันทับไปอีกได้ครับผมเพื่อยึดให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าทำทั้งหมดแล้วและยังมีเลือดออกมาอยู่นั้นเราสามารถใช้ทูนิเก้หรือใช้วิธีการขันชะเนาะได้นะครับผมโดยวิธีการใช้ทูนิเก้นะครับก็คือเราจะทำการ สอดเข้าไป ในแขนนะครับ อย่างนี้นะครับผมโดยระยะนะครับก็จะเหนือกับแผลประมาณ10 เซนติเมตรนะครับผมแล้วเราก็จะทำการ รัดให้แน่นนะครับผม เมื่อทำการรัดแน่นแล้วเราก็จะทำการขันนะครับ วิธีเช็คว่าเราขันพอหรือยังให้คลำที่เพาข้างใต้แผลนะครับผมว่ายังมีเพาอยู่ไหมถ้ายังสัมผัสได้ถึงเพาก็คือเรายังพันไม่แน่นพอนะครับเรายังขันไม่แน่นพอฉะนั้นก็ต้องขันให้แน่นจนกว่าเพาจะหยุดนะครับผม เรียบร้อยครับอันนี้ก็คือการห้ามเลือดนะครับผมในแผลฉีกขาดนะครับ
การล้างแผลถลอกนะคะ อันนี้จะเป็นสำลีที่ชุบ น้ำเกลือแล้วนะคะ วิธีการเช็ดก็คือเช็ดปัด ออกไปค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น สำลีที่ชุบแอลกอฮอล์แล้วค่ะ วิธีการเช็ดคือเช็ดรอบๆแผลค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสำลีชุบเบตาดีนค่ะ วิธีการเช็ดก็คือเช็ดข้างในแผลเลยค่ะ เช็ดให้รอบๆแผลเลยค่ะ ให้ทั่วแผลเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าเราทำการเช็ดแผลทำความสะอาดแผลเสร็จแล้วนะคะ ให้นำก๊อซเล็กค่ะ มาปิดบริเวณแผลไว้ค่ะ แล้วนำทานสปอร์นะคะ มาติดเพื่อแปะแผลให้แผลมันแน่นขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการดูแลรักษาแผลที่ถูกต้องนะคะหนึ่งคือการล้างแผลนะคะโดยล้างแผลด้วยน้ำเกลือนะคะก็ซับให้แห้งค่ะโดยห้ามให้แผลโดยแอลกอฮอล์โดยตรงนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะกัดเนื้อเยื่อได้ค่ะสองคือการห้ามให้แผลโดนน้ำค่ะเพราะมีโอกาสที่ติดเชื้อแล้วก็อาจให้แผลหายช้าได้ค่ะสามคือการปิดแผลค่ะโดยการปิดแผลเพื่อกันฝุ่นและเชื้อโรคค่ะและสี่นะคือการที่นอนหลับพักผ่อนและกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัวค่ะ